สวัสดีครับ วันนี้ให้มาดูอีกองค์นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับ ที่มีความงดงามล่ำสันนะครับ เป็นพิมพ์พระประธานนะครับ ทุกอย่างจะอวบล่ำใหญ่หมดเลยนะครับ พิมพ์พระประธานเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ พระเศียร ตัวองค์พระวงแขน สันฐานต่างๆจะค่อนข้างล่ำใหญ่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเส้นซุ้ม ก็ใหญ่ๆนะครับ หนาม้วนตัวบ่งบอกถึงอายุพระหดตัวม้วนตัวนะครับเนื้อวัดระฆังเนี่ยจะดูนุ่มนวลนะครับเนี่ยอันนี้เป็นพิมพ์พระประธานนะครับ เห็นไหมครับ พวกเม็ดพระธาตุสีขาวสีดำอันนี้เนื้อองค์นี้นะครับมีส่วนผสมของกล้วยหอมด้วยนะครับ เพราะเนื้อองค์นี้จะออกสีเหลืองนะครับ อมน้ำตาลนิดๆนะครับ ก็คือมีส่วนผสมของกล้วยหอมด้วยนะครับ เนื้อก็เลยจะออกไปทางเหลืองๆนิดนึง เห็นไหมครับ เนี่ยเม็ดพระธาตุหรือมวลสารนะฮะ เนี่ย เนี่ยเม็ดขาวครับ เนื้อจะสวยงาม แล้วองค์พระก็จะล่ำสันนะครับ พิมพ์พระประธานนะครับ เห็นไหมครับ เม็ดขาว อันนี้มันเกิดจากธรรมชาตินะครับ ที่ผ่านกาลเวลานาน เม็ดสีขาวพวกนี้ก็จะผุดออกมาจากเนื้อในนะครับ เป็นบางจุดบางที่นะครับ แล้วแต่จะเกิดขึ้นนะฮะอันนี้ผมสันนิษฐานก็คือน่าจะเป็นของสายแร่นะฮะ ในเนื้อพระนะฮะ แล้วก็เกิดการตกผลึก ก็เลยเป็นเหมือนก้อนแร่นะฮะ หรือเม็ดพระธาตุนะ เห็นไหมครับ ซอกแขนทั้งสองข้างจะลึก เป็นแบบธรรมชาตินะครับ พระสมเด็จนี่มีหลายบล็อกหลายแม่พิมพ์นะครับ อ่า เพราะใครก็ยังไม่รู้ว่ามีกี่บล็อกกี่แม่พิมพ์กันแน่นะครับ เพราะทุกคนก็เกิดกันไม่ทันนะครับ เพียงแต่ได้แต่สันนิษฐานกันว่ามีหลายบล็อกหลายแม่พิมพ์ อ่า แต่หลักเราให้ดูเนื้อพระเอานะครับ เนื้อความเก่า แล้วก็มวลสาร แม่พิมพ์เนี่ยมีหลายบล็อกหลายแม่พิมพ์เราไม่ต้องไปดูนะฮะ ถ้าเราดูนี่เราไม่ได้แล้วฮะ พระแท้ ถ้าเป็นเนื้อเก่าเนื้อแท้เนี่ย พระก็ต้องเป็นพระแท้นะฮะ พิมพ์ไหนก็ช่างนะครับ เก็บไว้รักษาไว้ เห็นไหมครับเนี่ย เม็ดขาว ในพระสมเด็จเนี่ย ส่วนมากเลยนะครับ ต้องมีครับเม็ดขาว เม็ดแดง เม็ดดำ นะครับ ถ้ายุคต้นๆ พวกเม็ดแดง เม็ดดำก็จะเยอะหน่อย ถ้ายุคกลางยุคปลายก็เริ่มจะน้อยลงนะฮะ พวกเม็ดแดงเม็ดดำ แต่เม็ดขาวนี่มีฮะ มีทุกองค์มีตลอด นะครับ อ่า เห็นไหมพระเกศล่ำ หนา เช่นซุ้มก็หนาใหญ่ อ่า เนี่ยพิมพ์พระประธานพิมพ์ เอ เนี่ยจะเป็นลักษณะนี้ครับ องค์พระจะล่ำหนาใหญ่ ให้ดูธรรมชาติเอานะครับ พระ เนื้อก็จะมันวาวสวยงามครับ ดูนุ่มนวล ให้สังเกตได้เลยนะครับ พระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย เนื้อก็จะต้องดูหนุบนุ่ม มันวาว แต่แห้งนะครับ <coughs> ไม่เหนอะหนะนะครับ <coughs> เนื้อต้องแห้ง แต่เวลาเราส่องดูแล้วเนื้อจะดูเงามันนุ่ม แต่ถ้าเราดูด้วยตาเปล่าเนื้อก็จะดูแห้งๆ นะ หลักการดูนะครับ แต่ถ้าเหนอะหนะ เหมือนพระใหม่เนี่ยก็จบเลยนะครับ พระเพิ่งทำขึ้นมา แต่เราดูแล้วต้องแห้ง แต่เวลาเราลงกล้องเนี่ยฮะ มันจะมีความมันความเงาของผิวพระ ดูด้านหลังนะครับ นะครับ มวลสารต่างๆ รอยปีแยก ด้านข้างก็มีรอยปี่แยก หลุมๆพวกนี้ก็มวลสารนะครับได้ยุบตัว ตรงนี้เป็นหลังเรียบนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยมวลสารเริ่มจะยุบตัวลงนะฮะเนี่ย ส่วนผสมต่างๆที่สมเด็จโตท่านใส่ไปนะฮะเราก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรมั่งนะฮะ ได้แต่สันนิษฐาน เศษของดอกไม้ธูปเทียนอะไรต่างๆนะฮะท่านก็ผสมลงไป การทำแต่ละครั้งท่านต้องรวบรวมมวลสารก่อน แล้วแต่มวลสารแต่ละครั้งจะมีอะไรบ้างมัน บ่งบอกไม่ได้นะฮะ <coughs> อันนี้เม็ดมวลสารจะเป็นออกสีขาวขุ่น เห็นไหมครับ องค์นี้เม็ดพระธาตุสีขาวค่อนข้างจะเยอะ ผมสันนิษฐานว่าน่าจะเป็น ตรงนี้น่าจะมีสายแร่เยอะนะฮะ หรือเม็ดพระธาตุนี่แหละ เนี่ย มันจะเป็นก้อนเหลี่ยมๆนะฮะถ้าเป็น พวกแร่นะฮะจะไม่ มันจะต้องเป็นเหลี่ยมเป็นสันเป็นมุมของเขานะฮะ แร่ก็คือ แคนไซนะฮะ ไปดูด้านข้างนะครับ นี่รอยปี่แยกของพระ บ่งบอกถึงอายุของพระเองนะครับรอยปี่แยกพวกนี้ต้องเป็นธรรมชาติ เห็นไหมครับ เกิดจากการเวลานะครับเวลาพระผ่านเวลานานจะต้องมีการหด ก็เกิดรอยปี่แยกเวลาเขาใช้ตอกตัดเนี่ยเวลากดลงมาก็จะเกิดเป็นรอยปี่แยกนานๆเข้านะฮะ นี้บ่งบอกถึงอายุพระได้อย่างดีเลยครับรอยปี่แยกพวกนี้นะครับ พระใหม่รอยปี่แยกจะยังเล็กอยู่แต่พระผ่านเวลานานรอยปี่แยกก็จะใหญ่ขึ้น เพราะมันเริ่มหด แล้วก็เนื้อเริ่มแห้ง ฮะ เราเคยเห็นทุ่งนาไหมฮะเวลามันแห้งนะไม่มีน้ำเนี่ย มันก็จะเกิดรอยปริแยกของเนื้อดิน ก็เหมือนในพระนะฮะ พวกน้ำมันพวกอะไรต่างๆมันระเหยออกหมด มันจะเกิดรอยปริแยก นะครับ เนี่ย หลักการง่ายๆนะครับ การดู รอยปริแยกพวกนี้นะ แต่ต้องเป็นธรรมชาตินะครับ <coughs> อันนี้เป็นพิมพ์พระประธานเอนะครับ ทุกอย่างจะอวบใหญ่หมดนะครับ ล่ำสัน ไม่ว่าจะเป็นพระเกศ นะครับ เศียรพระ พวกวงแขนต่างๆ เส้นซุ้ม <coughs> สันฐานพวกนี้จะล่ำใหญ่ ถ้าเป็นพิมพ์พระประธานนะครับ หลักให้ดูธรรมชาติไว้นิดนึงนะครับ ความเก่า โอเคนะครับ ให้รับชมแค่นี้ละครับ